อ่าครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ YouTube และใน Facebook นะครับ ก็ วันนี้นะครับบอนกระดาษด่างนะครับ คือต้นนี้มันเกิดจากว่าหนอนมันไชตรงกลางลงไปครับ หนอนมันเจาะครับ ผมก็เลยเฉือนออกไปนะครับ แล้วก็เอาส่วนบนนี้ ไปอบ ไปอบนะครับ ไปอบเพื่อให้เกิดรากนะครับ ก็คือต้องเฉือน เฉือนจนกว่าจะเจอรูมันนะครับ พอดีมันกินมันยันตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ไปเปื่อยออกไปด้วย นะครับ ตัดไปได้ประมาณหนึ่งเดือนครับ ก็ มี ยอดหรือว่าเขี้ยวหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละงอกเต็มเลยครับ มองเนี่ยเต็มเลยวันนี้ก็ว่า จะแคะออกมานะครับ จะแคะออกมาดูแยกปลูกด้วยครับ แล้วก็ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง เพราะว่าเป็นต้นแรกนะครับ ที่ที่เป็นลักษณะนี้ผมไม่เคยมี อันนี้บอนกระดาษด่างนะครับ ดูได้ครับ กิ่งเกิ่งด่างนะครับ เดี๋ยว รอดูนะครับ ครับ เรามาเริ่มจากการ เอาดินออกก่อนนะครับ กดๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ดึงมันออกมาเลย เก็บดินไว้เผื่อมีไข่อยู่ในนี้ นะครับเผื่อมีไข่อยู่ในนี้เก็บไปก่อน เอาละแล้วก็ ยังไงเนาะล้างน้ำก่อนแล้วกัน ครับโอ้มีหน่อตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับเห็นไหมครับมีหน่อตรงนี้ด้วย โอ้เขี้ยวมันก็แตกหน่ออีกครับ นะครับ ตายแล้วลืมดูว่ามีไข่เปล่าจะต้องเก็บดินตรงนี้ไปปลูกด้วยนะครับ ดินที่เราล้างมันไป ฝั่งนี้นะครับ มีรูเน่าเลยครับ <laughs> รูเก่าครับรูเก่าเขาว่าผมล้วงไปแล้วมันแข็งๆครับ เดี๋ยวนะ ไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะ นะครับพอดีก็ไปดู ไปดูท่านหลายๆท่านนะครับที่ทำการเฉือนเขี้ยวอย่างนี้นะครับ ก็อัตราการรอดดีครับผมก็เลย ผมเห็นว่าผมมีผมก็เลยลองมั่งเดี๋ยวจะลองมั่งนะครับ ถ้าลองมั่งว่า มันจะดีไหมมันจะโตเร็วไหมครับแต่มองแล้วคุ้มแน่นอนเดี๋ยวนั่งนับเขี้ยวกันเดี๋ยวล้างให้เกลี้ยงก่อน นะครับวันนั้นผมเคยลงคลิปไป ใน Facebook ส่วนตัวนะครับว่ามีประมาณเจ็ดนะครับ อ๋อไม่ใช่เจ็ดสิมีเออเจ็ดมั้งเท่ากับบอนสี อ่ะ เรามาดูเขี้ยวกันเขี้ยวก็จะมีหน่อด้วยนะครับ นะครับ ลายด่างแน่นอนครับ ดูครับด่างจัดๆเลยนะครับ ตรงนี้ด่างจัดๆเลย ต้นนี้ก็เส้นด่างเห็นๆเลยนะครับ เส้นด่างเห็นๆเลยเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวไม่ชัดนะครับตีลังกาให้ดูเลย นี่นะครับ นะครับพวกนี้ก็ ด่างแน่นอนครับ นะครับ คือต้นแม่สวยเลยครับ ต้นนี้ต้นต้นแม่สวยจริงๆนะครับ เรามานับกันมามีมีข้างล่างนี่ หนึ่งนะครับ แต่มันเป็นแฝดด้วยนะ มันมีแฝดข้างในด้วยนะครับหนึ่ง สองสองเขี้ยวนี้มันมี มันมีหน่อมาอีกด้วย ไม่รู้จะทำยังไงได้เนาะ สามนะครับ สี่ห้าหก เจ็ดนะครับเจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว แปด แปดนะครับ แปดหน่อ เดี๋ยวผมจะเฉือนนะครับ แล้วเฉือนพยายามเฉือนให้ตัวหัวนี่ ช้ำน้อยที่สุดแล้วเดี๋ยวจะลองปลูกหัวนี่ต่อปลูกหัวนี่ต่อนะครับ ตัวหลักนี่ต่อเผื่อมันมีแทงแทงมาได้อีกนะครับ อ่ะตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมแซะก่อน เรา หลังจากที่ผ่านครับเราก็ได้ชิ้นที่สวยๆมาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ตามที่เรานับไว้ข้างต้นแล้ว มันก็มีชิ้นเล็กๆข้างในข้างในมาอีกหนึ่งแล้วก็ทำหักอีกสองครับ ซึ่งไม่รู้ว่า มันจะรอดหรือเปล่านะครับ อย่างนี้นะครับสามต้นนี้ก็เป็นความเสี่ยงด้วยนะครับ ตามนี้ครับ ครับหลังจากที่เฉือนชิ้นมาได้สักอาทิตย์กว่าๆนะครับ จาก ที่ผมเฉือนมานะครับ ผมก็มาทดลองปลูกอย่างนี้เลยนะครับ ปลูกเลยนะครับ ก็ มีการงอกครับไอ้กิ่งที่ว่าเผือกสวยๆนี่ครับ ลายก็สวยเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ใบยังไม่กลางกันนะครับ นะครับ ชิ้นนะครับ เห็นไหมครับ ที่ เห็นไหมครับ ด่างทุกต้นนะครับ ก็ มีความหวังครับ น่าจะรอด อันนี้ก็ด่างแบบ จ๋าๆเลยครับ นะครับ อันนี้ก็ อันเล็กๆที่ที่ผมให้ดูครับ เล็กๆจิ๋วๆที่ว่าหักออกมานี่ก็เริ่มงอกแล้วนะครับ ผมใส่ไว้ด้วยกันอีกอันนึง ไม่รู้ไปไหนแต่น่าจะอยู่ในนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนจุกที่โดนหนอนชัยนะครับ ที่ผมตัดออกมานี่ก็เริ่มแตกแล้วนะครับ จะแตกสองฝั่งด้วยครับ นะครับ แล้วก็ มีไข่มาก้อนหนึ่ง มีไข่มาฟองหนึ่งครับสำหรับต้นนั้นนะครับ คือต้นนั้นให้ผลผลิตเยอะมากเลยนะครับครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบสี่ต้นเลยนะครับ ในต้นต้นหัวต้นนั้นสิบสี่ต้น และส่วนตัวต้นนะครับ ไอ้ส่วนตัวหัวผมก็มา ฝังดินปลูกไว้เหมือนเดิมครับ มันก็เริ่มแทงมาอีกครับ ขยันจริงๆครับ เนี่ยต้นเดิมเลยนะครับ ก็แทงมาอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตาปุดๆนี่อีกสอง ข้างล่างก็มีอีกนะครับ ผมไปแกวกดู อ่ะ หวังว่า เป็นคลิปที่เราได้ลุ้นกันนะครับว่า เปิดหัวมาถอนหัวมาแล้วจะเจออะไรมั่งนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นบอนสีนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ